สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ก็บทสรุปของเหนือสมรภูมินั้นนะคะ พวกเราที่ได้ดูผ่าน Fast Track ก็คงได้รู้กันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ จุดหนึ่งนะคะที่มีความสำเร็จทางการตลาดอย่างดีเยี่ยมก็คือว่าโจเย่แล้วก็เฉิงเล่ยนั้นมีเคมีดีนะคะ ทั้งในจอแล้วก็นอกจอค่ะ เดี๋ยวนี้ที่จีนก็จะนิยมกันมากเลยนะคะ เวลาที่ซีรีส์ on air เนาะเหล่าบรรดานักแสดงนำก็จะไปออกอีเวนต์กันเพื่อเป็นการโปรโมทนะคะ เรียกว่าเป็นสื่อทางการตลาดให้กับซีรีส์ที่ on air นั่นเองนะคะ จะได้มีผู้ชมเนี่ยมาดูเยอะๆนั่นเองค่ะสำหรับเรื่องนี้ในจีนเองไม่ได้มีเฉพาะกระแสดีนะคะ เพื่อนๆก็มีกระแสลบ มีคนบ่นกันไปเรื่อยๆนั่นแหละ เพราะว่าเรื่องราวส่วนใหญ่ก็คือจะดัดแปลงนะคะ มาจากนวนิยายต้นฉบับ แล้วก็ตัวละครเซียวเจียของพระเอกเนี่ยเป็นตัวละครที่ในบทละครนั้นนั้นค่อนข้างเรียกว่าบทค่อนข้างอ่อนมากนะคะ กว่าตัวจริงของเซียวเจียในนวนิยายต้นฉบับนะคะ แต่ทุกคนก็เข้าใจได้เนาะว่าเรื่องนี้ก็ขายความเป็นสีชมพูค่อนข้างเยอะ แล้วก็ทำได้ผลจริงๆ เพราะว่า เรตติ้ง International นะคะ เสิร์ฟแบบนี้นะคะ โลกสีชมพูก็ได้ไป แปดจุดเจ็ด นะคะ เต็ม สิบ ถือได้ว่าเป็นคะแนนเรตติ้งที่สูงมากๆนะคะ เลยทีเดียวค่ะ ก็ดีใจด้วยนะคะ นี้ในเรื่องราวนะคะ เรามาสรุปกันนิดนึงนะคะ ว่าทำไมทางนักข่าวเขาก็บอกว่าด้วยเคมีที่ดีนะคะ สื่อการตลาดที่ดี แล้วก็ service ความหวานแบบนี้มันถึงประสบความสำเร็จนั่นเองค่ะ โดยปกติแล้วนะคะ ประเทศจีนเนี่ยวงการบันเทิงในประเทศของเขาเพิ่งจะฟื้นตัวนะเพื่อนๆ เพราะว่าในช่วงปี สองพันยี่สิบสอง ในช่วงตั้งแต่กลางปีลงมาจนถึงปลายปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ เป็นช่วงเวลาที่ละครน่ะตกต่ำมากเลยนะคะ ก็คือเอ่อไม่ยังไงดี คนดูอ่ะไม่ค่อยดูทั้งๆที่ก็มีการ on air ละครอยู่มากมายหลายแบบนะคะ จากนั้นพอผ่านพ้นช่วงนั้นมาแล้วก็ยังคงยังคงเรียกได้ว่านะคะ ก็ต้องมาทำการตลาดกันอย่างแน่นๆนะคะ ก็อย่างความรักนะคะของเซียวเจียแล้วก็ทางด้านเหอเหยียนนางเอกของเรื่องในเรื่องเหนือสมรภูมิเนี่ย พวกเขาก็เป็นเหมือนกับโชคชะตาที่ทำให้วนเวียนวนเวียนกันนะคะ ที่มาเจอกัน แล้วก็ในช่วงแรกของละครก็ทำให้เหมือนกับทั้งคู่จะอยู่ในขั้วตรงข้ามกันอย่างไม่ต้องสงสัย เพราะว่าเซียวเจียก็โกรธเหอเหยียนที่เป็นส่วนหนึ่งซึ่งเป็นต้นเหตุให้ท่านพ่อของเขาตายที่สนามรบในเวอร์ชันละครนะคะ ดังนั้นเหอเหยียนเองเนี่ยนางก็ต้องแบบเออต้องแก้ไขสิ่งที่มันเกิดขึ้น แล้วก็เนื่องจากครอบครัวนางก็ทำไม่ดีกับนางเนาะ ยังเหอหรูเฟยกับพ่ออะไรเงี้ย ก็พยายามที่จะกำจัดนางไป ก็ทำให้นางมีความรู้สึกว่าต้องสู้เพื่อตัวเองนะ นางต้องมีชื่อเสียงแล้วนางต้องเก่งได้ด้วยชื่อของตัวเองนะคะ เหอเหยียนไม่ไปยืมชื่อของใครอีกเหมือนตอนที่เอาชื่อเหอหรูเฟยมาทำความดีความชอบนั่นเองค่ะ จริงๆแล้วนะคะ หลัง หลังแบบเออหลังกองถ่ายอะไรเงี้ยพวกเขาก็มีความสนิทสนมกันนะเพื่อนๆแล้วก็จากที่เราไปดูเนาะตอนออก Hello Saturday หรือว่าไปงานอีเวนต์เราจะเห็นได้ว่าคู่นี้สนิทกันมากนะคะโจเย่เองเนาะเหมือนเป็นเด็กผู้ชายเลย <laughs> ทั้งๆที่ตัวเองก็สวยมากนะคะดังนั้นแล้วรู้สึกว่าเออพอสนิทมากๆกับเฉิงเลยเรารู้สึกเหมือนผู้ชายสองคนคุยกันนะคะแต่อย่างไรก็ตามมันก็มีความยังไงเนี่ยบางบางจังหวะเนาะของการเล่นเกมหรือว่าการมีปฏิสัมพันธ์กันพวกเราจะรู้เลยว่าถ้าไม่สนิทกันมันจะทำท่าแบบนั้นไม่ได้อะไรเงี้ย <laughs> เพราะฉะนั้นนะคะทั้งสองก็มีความสนิทสนมกันมากอาจจะเป็นที่แบบเป็นการละลายพฤติกรรมเนาะตั้งแต่ตอนที่เข้าร่วมกองถ่ายด้วยกันจนกระทั่งยาวนานจากการถ่ายทำแล้วก็ออกมาจบแล้วก็มาโปรโมทผลงานด้วยกันแล้วก็มีการถ่ายนะคะ ปกนิตยสารแล้วก็ภาพแฟชั่นอะไรต่างๆด้วยกันก็ถือได้ว่าคู่นี้ก็มี inner ที่ดีแล้วก็ทำให้เราเชื่อได้ว่าพวกเขาเป็นคู่เคมีที่ดีนะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะเพื่อนๆค่ะเราก็จิ้นกันเฉพาะในละครนะเพราะว่าเดี๋ยวเรื่องต่อไปเขาก็ทำการตลาดแบบนี้อีกอย่างที่เราเห็นเนาะเรื่องอปีศาจปีศาจราตรีนะคะซึ่งกำลังจะ on air วันที่ ยี่สิบสี่ นี้นะคะซึ่งคุณเฉิงเล่ยแสดงคู่กับคุณซ่งอี้ก็มีวิดีโอเพื่อการประชาสัมพันธ์ทางการตลาดเนาะก็ได้ทำวิดีโอหวานๆของทั้งคู่ออกมาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็จะมีเรื่องใหม่ๆอีกก็โปรโมทในทำนองเดียวกันนะเพื่อนๆการแสดงของทั้งคู่ในเรื่องนะคะจริงๆแล้วก็ถือว่าใช้ได้เลยนะก็ทำให้พวกเราเชื่อว่าพวกเขาก็เป็นแม่ทัพที่เก่งกาจด้วยกันทั้งคู่นะคะแล้วก็การที่ต้องผ่านความเป็นความตายการทำภารกิจด้วยกันก็ทำให้ทั้งคู่ค่อยๆสนิทสนมกันมากขึ้นนะคะแล้วก็ความขัดแย้งที่เป็นปมต่างๆเนี่ยมันก็เริ่มระหว่างพวกเขาสองคนน่ะมันจางหายไปแต่ว่าความจริงต่อใต้ล่าที่จะปรากฏมันก็ค่อยๆอ่าค่ะคลายปมอะไรต่างๆมานะคะแล้วก็เซียวเจียนั้นเป็นผู้ชายที่มีความอบอุ่นมากเลยนะคะเป็นแฟนหนุ่มที่น่าจะเป็นไอดอลของแฟนหนุ่มที่ดีได้นะคะเขาก็เตรียมจัดเตรียมทุกอย่างดูแลนางเอกนะคะถึงแม้ว่าปากเขาจะยังไงแต่เขาก็การกระทำก็แน่นอนนะคะให้ความอบอุ่นแล้วก็มันมันเรียกว่าความสัมพันธ์ของพวกเขามันดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะว่านางเอกของพวกเรานั้นคือไม่ได้เริ่มจากศูนย์ไงเออความรู้สึกที่นางมีต่อเซียวเจียมันมันชอบมาตั้งนานแล้วนางเอกของพวกเราอ่ะเนาะแต่ว่ามันก็เพิ่งได้โอกาสในช่วงที่ได้อยู่ใกล้ชิดกันเนี้ยแหละในการที่จะต่อนะคะน่ารักดีนะคะเป็นบทน่ารักดีค่ะแล้วหลังจากนั้นเราก็จะได้เห็นนะคะว่าทางด้านของเซียวเจียของพวกเรานั้นก็มีฉากแบบหึงแล้วก็หวงอะไรเงี้ยไม่อยากให้นางเอกไปเข้าใกล้ผู้ชายคนไหนหรือว่าไปเข้าใกล้ฉูเจาอะไรเงี้ยนะคะศัตรูแห่งหัวใจเบอร์หนึ่งนะคะฉูเจาเลยนะคะชอบมาใกล้ชิดกับนางเอกโดยเฉพาะในเวอร์ชันละครเนาะมีหลายๆซีนเลยนะคะทีนี้เมื่อเวลาผ่านไปนะคะความไว้วางใจ ระหว่างเหอเหยียนแล้วก็เซียวเจียก็ลึกซึ้งมากขึ้นยิ่งขึ้นนะคะในเรื่องเองก็เช่นเดียวกันพวกเขาก็ไม่เพียงแต่ พบความกล้าหาญในการสนับสนุนซึ่งกันและกันแต่ยังกระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นขึ้นนะคะก็เรียกได้ว่าท่ามกลางสิ่งแวดล้อมที่มีความกดดันเพราะมันมีศึกสงครามมีศัตรูเข้ามาแล้วก็แม่ทัพบางคนน่ะของแคว้นเว่ยเองนะคะก็ต้องจูนทัศนคติด้วยเนาะเหมือนเจ้าอะไรนะลี่ลี่ขวงอ่ะ <laughs> ลี่ขวงลี่ขวงนะคะแล้วนี้ภายใต้แรงกดดันทั้งเรื่องงานแล้วก็เรื่องความรักนะคะเหอเหยียนของเราก็ต้องดิ้นรนอย่างหนักกับคำถามที่ว่าจะทำอย่างไรนะให้ภารกิจส่วนตัวแล้วก็อารมณ์ของนางนั้นสมดุลกันนะคะแม้ความสัมพันธ์ของนางกับเซียวเจียนนั้นจะแน่นแฟ้นขึ้นค่ะแต่ว่านางก็ยังคงต้องต่อสู้กับอคติแล้วก็ข้อจำกัดนะคะของกองทัพด้วยระหว่างออกไปเที่ยวด้วยกันอะไรด้วยกันเหอเหยียนก็พบว่าเออตัวเองต้องต่อสู้อีกครั้งแล้วแล้วนางก็ควรจะรับมือกับความคาดหวังของใต้ล่านะคะของโลกภายนอกด้วยรวมทั้งแบบเออการจะดำเนินไปให้ประสบความสำเร็จในทางเลือกของตัวเองได้อย่างไรนะคะทีนี้แน่นอนความรักอันลึกซึ้งของพวกเขานะคะก็ยังทำให้พวกเราสัมผัสได้ถึงความจริงใจแล้วก็ความเปล่งประกายของธรรมชาติของมนุษย์อีกด้วยนะคะก็เป็นธรรมดากันได้ ในในละครก็ได้แบบสู้รบเคียงบ่าเคียงไหล่กันด้วยในศึกเดียวกันอะไรเงี้ยมันก็ย่อมมีความลึกซึ้งได้ได้แบบมากนะคะมากขึ้นเพิ่มเพิ่มมากๆเลยค่ะแล้วก็ในเรื่องนะคะก็ไม่ได้เปลี่ยนไปแค่เรื่องความรักแล้วก็ความรู้สึกเท่านั้นแต่ก็ยังมีเรื่องราวของความสะท้อนเนาะความสับสนของการต่อสู้นะคะที่ต้องเผชิญไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวชีวิตของเหอเหยียนปมชีวิตของเซียวเจียแล้วก็เออมันก็มีเรื่องราวของเออสิ่งที่ต้องเขาเรียกอะไรดีอ่ะคนเราอ่ะเวลาที่รู้สึกว่าหลงทางแล้วก็หมดหนทางขณะที่ไล่ตามความฝันอยู่อะไรเงี้ยนะคะมันก็มีความรู้สึกว่ามันต้องการใครบางคนที่จะมาชี้แนะเช่นเดียวกันนะเพราะอย่างตอนที่นางเอกของเราเนาะโดนทำร้ายตอนแรกนางก็กระสับกระส่ายเออทำไมต้องทำกับนางอย่างนี้ด้วยนะอะไรนะนะคะซึ่งก็มีพระเอกของพวกเราก็มาช่วยชี้แนะด้วยในตอนที่ในตอนที่อยู่ที่วัดนะคะในตอนที่อยู่ที่วัดที่นางเอกของเราใกล้จะตกลงไปที่สระน้ำอะไรแบบเนี้ยพระเอกมาช่วยแล้วก็เข้าใจว่านางเอกกำลังจะฆ่าตัวตายแต่จริงๆแล้วในเวอร์ชันละครไม่ได้จะฆ่าตัวตายในเวอร์ชันละครเป็นไอ้เจ้าติงอีมันมาเอ่อเอากระถางต้นไม้นะคะหลบไปจากที่เดิมนะคะย้ายที่ไงทำให้นางเอกของพวกเราไม่รู้นั่นเองนะคะเพราะว่านางเอกของเราเก่งใช้หูแล้วก็ใช้ความจำในการเดินไปเดินมาทั่ววัดเลยนะคะนางเอกเป็นคนตาบอดที่ไม่ใช้ไม้ ไม่ใช้ไม้ตึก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 อะเพื่อนๆเขาเรียกอะไรนะ <laughs> ไม้ไม้เหมือนที่ที่คนตาบอดเขาใช้ในการเดินนะนางเอกเราไม่ใช้นะคะนางเอกอยากเดินไปไหนนางเอกก็เดินนะคะในเวอร์ชันละครก็ตลกดีค่ะเพื่อนๆเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดนะคะของ episode นี้นะคะก็มาเล่าเรื่องราวที่แบบเซียวเจียกับนางเอกของพวกเราในจอแล้วก็นอกจอที่ไปออกอีเวนต์นะคะทั้งคู่ก็มีความสัมพันธ์อันดีต่อกันแล้วก็มีมิตรภาพดีๆอายุก็แบบเรียกได้ว่าถึงแม้ว่าจะห่างกันแต่ก็ไม่ใช่แบบจะไม่ได้อยู่ใน ในแบบอารมณ์ของความเป็นวัยรุ่นก็ไม่ใช่นะคะ พวกเขาก็ถือได้ว่าอยู่ในกลุ่มๆของอายุที่จะเป็นเพื่อนกันได้สนิทนั่นเองนะคะ เอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดนะคะของ episode นี้นะคะ เพื่อนๆล่ะคะชอบเรื่องเหนือสมรภูมิกันบ้างไหมเอ่ยนะคะ ชอบตรงไหนไม่ชอบตรงไหนก็สามารถมาร่วมพูดคุยกันได้นะคะ เดี๋ยวเราไปเรื่องอื่นๆกันนะคะ เรื่องอื่นๆก็รอพวกเราอยู่นะคะ ตาแฉะกันเลยช่วงนี้ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ หวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ